มยังวัตเต
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน
ติมาคโร
เดี๋ยวเราพบกัน
โลจะอุปา
ในการไลฟ์ในการ
เทลาปัจจอิเม
ในการ ทำคลิปนี้สักหน่อยหนึ่ง
ติติ
จะเห็นว่า
อาวิจิตาจิ
เรามีวัว
ติ
แหกรั้วออกไปข้างนอก
โตพุโท
พื้นที่
ตา
นะครับหนึ่งตัว ไม่รู้ว่าเขาจะไปไหนน่ะเขาเดิน
โต
สง่าผ่าเผยอยู่บนนั่นน่ะแต่พอเขาเห็นเราเขาอาจจะเดินเข้ามาก็ได้
มา
นะครับอาจจะเดินเข้ามาก็ได้
ปริสัจจ
อ่าตอนนี้
สุตตังอาปเตส
จะพาจะพา เอฟ ซี มา
กาลสัพพิ
ชม ทุ่ง
ตา
ทุ่งเลี้ยงเลี้ยงวัวที่จริงแล้วเนี่ย
ปิตาสุทัตตา
ที่จริงแล้วเนี่ยก็เราจะมี
วิริยัง
เรากล่าวว่า
นันตาจิ
เราจะมีทุ่งเลี้ยงวัวเนี่ย
เยนะปตาสัพพิ
อ่านั่นโดยข้ามรั้วมาแล้ว
อัตระมัจจัง
โดยข้ามรั้วมาแล้วเดี๋ยวเดินตุ้ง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 มาโน่น
เต
นะครับเดินมาแล้ว
สา
เจ้าตัวนี้มันเก่งครับ มันตัวเบามันใช้วิชาตัวเบา โดยข้ามรั้วตุ๊ด พอมันเห็นเรามันก็ โดดข้ามรั้วเข้ามาแล้ว นะครับโดดข้ามรั้วเข้ามาแล้วไอ้ตัวที่โดดเก่งๆเนี่ยมันก็ชื่อว่า นางกาแฟ นางกาแฟนี่เป็นวัวที่สวยมาก
โอสติสังขาโต
นะครับ เขาเขาก็
โยตถา
เขาก็ จะ
โพชงสัมมาวิทยะ
จะ
โพชง วิริยัมปี
จะน่ารัก
ติโพ
แต่ว่าเขาเป็นตัวที่เกเรชอบปีนรั้วหนีออกไปข้างนอก
โพชงปัส
นะครับชอบปีนรั้วหนีไปข้างนอก
สมา
อ่า
เตสาโพชฌัง
ที่พื้นที่ทั้งหมดเนี่ย
โพชง
เราเราเอาไว้เลี้ยงวัว ตัว
เตสัม
กะปริมาณไว้ว่า
สัมมะทัส
หนึ่งตัว
การเหล่า
ต่อพื้นที่หนึ่งไร่โดยปกติ
ธรรม
โดยปกติ
ชอบแล้ว
เป็นแปลงแทะเล็มเขาหนึ่งตัวต่อพื้นที่หนึ่งไร่แต่ว่า
และจะทำให้ สังวัตติ
ขณะนี้
นิ
หนึ่งตัวน่ะ
จะโพธิยา
จะ
ก็เป็นไปเพื่อ
มีพื้นที่ประมาณ
รู้ยิ่ง
ไร่กว่าๆไร่กว่าๆนะครับ
และตัดแต่วัน
ถ้าหนึ่งตัวต่อหนึ่งไร่ตอนนี้ก็เหลือประมาณสิบสามไร่แต่พื้นที่ทั้งหมดเนี่ย
ด้วยการ เกิด ทุกเมื่อ
ที่ที่ทุ่งและแทะเล็มเนี่ย
เยนะ
จะมีอยู่ประมาณ
จะสัพพัง
สิบหกไร่
เตชุตวา
นะครับสิบหกไร่
สมัยหนึ่งพระโลกเจ้าทอดพระเนตร
ตอนนี้ อ่าก็เฉลี่ยแล้วไร่ละ อ่าตัวละไร่กว่าๆ
โพชฌังเก
เขาก็หากินกันอย่าง
ทรงแสดงโพช
มีมี มี
สัมโพชฌง
ประสิทธิภาพพอสมควร
ปัส
เขาก็กินกันอย่าง มีความสุขนะครับเขากินอย่างกันอย่างมีความสุข
สมาธิ
แต่ก็ยังมีวัวเกเรนะครับ
สัมโพช
อย่างไอ้เจ้าตัวที่กำลังเดินมานู่นน่ะเห็นไหม
เตเต
กำลังเดินมานู่นน่ะ
นามุตาสัมมะทัส
นะ กำลังเดินมาอย่างสง่าผ่าเผยน่ะ
พระมุนี
คือเจ้าตัวนางกาแฟเนี่ย
ทรงตรัส
เขาก็เดินมา
ภาวิตา
เขาไม่พอใจเขาก็โดดปีนรั้วตุ๊ด
เจริญแล้วจะทำ
ไปข้างนอก
สังวัต
แต่บังเอิญว่าพื้นที่แถวเนี้ย
นิพพาายะสโพธิญาณ
พื้นที่แถวเนี้ย
ก็เป็นไปเพื่อความ
เขา เขาเขาทำรั้วรอบขอบชิดกัน
รู้เพื่อความตรัสรู้และเพื่อนิพพานเอเตนะสัจวัจเจนะด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้สุขเม
พอมันออกไปมันก็ไปกินหญ้าข้างถนนบ้างอะไรบ้าง ไปแป๊บเดียวมันก็เข้ามา
โหตุสัพพทาขอความสวัสดีจงบังเกิดมี
อ่าเนี่ย พอมันเห็นผม
ตลอดกาลทุกเมื่อ
เดินเข้ามาใน
เอกสมิงเตนาโถโมคลานันจาสัมมังคิลาเน
ในเนี่ยมาถ่ายเนี่ย มาถ่ายคลิปเนี่ย มันก็เดินอ้อมมาจากโน่นเห็นรถกำลังวิ่งใช้ขาว
ลัง ในสมัยนั้นพระโลกนาถสามก็เสด็จไปสู่อาส
จากตรงนั้นเนี่ย มันก็เดินอ้อมมาถึงตรงนี้กระโดดปิ้วขึ้น
นะรับสั่ง ได้ได้รับความจำรัง
กระโดดปิ้วเข้ามาทาง
ด้วยการเทศ
เข้ามาในในพื้นที่เลย
แสดงต้นของพระนิพพานด้วยกันทั้งสองทาง
มันไม่ต้องไป นั่น
โลคา
เอ่อ
สัมมโนโลกาธิราช
เอ่อ
เตนะสัจวัจเจนะด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้โสติเมโหตุ
แต่ลูกเขาสวยนะครับนางกาแฟเนี่ยลูกเขาเขาสวย
ขอความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าตลอดกาลทุกเมื่อเอกทาธรรมลาภาปิเทลันโตวิธีริโต
ลูกเขาสวย อ่า ตอนนี้จะถ้าว่าวัวเล็กๆเนี่ยวัวเล็กๆไอ้เจ้า
ในครั้งเมื่อองค์พระธรรมราชาเองพระพุทธเจ้าทรงประทานให้นะ
เก๋าไอ้เจ้า
พุทธเถเรนะสัพเพวะพนาเปตวานะสาคลัง
มีนา ไอ้เจ้า กุมภาไอ้เจ้า
นักขเถระติฆะเถระสะพุทธ
เอ่อ
และโดยเคารพ
วาเลนเนี่ยเจ้าวาเลนเนี่ย
สัพโมทิตวาตาปาตาสัมพุทธาติธรรมโส
สี่ตัวเนี่ยเขาก็ เขาก็
ก็จงชมเชยหฤทัยหาจากข้าพเจ้านั้นได้โดยพลัน
กินกินเสร็จเขาก็นอนกันเขาก็นอน
เอเตนะสัจวัจเจนะด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้สุขเต
จะมีตัวเนี่ยเนี่ยตอนนี้ตอนนี้มีนอนอยู่ตัวเดียวคือเจ้าเก๋า
ตา
เจ้าเก๋ากินอิ่มแล้วเขาก็นอนแต่เจ้าเก๋าเนี่ยเขาไม่ได้นอนนอนง่ายๆหรอก
ขอความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าตลอดกาลทุกเมื่อปริตาเปตปาตาปุณณันติเหสินัง
เพราะเขาเป็น วัวที่หากินเก่ง นะครับ เขาเป็นวัวที่หากินเก่ง
ก็พาทั้งหลายนั้นของพระผู้
เออก็เลยอยากจะให้พี่น้องได้ชมว่า
ทั้งสามองค์ ไปแล้วในการ
เออเนี่ยอากาศมันวันนี้อากาศดีตอนเช้าผมจะมา
มัตตา เตตวะ ตา ตัง
จะมาถ่ายคลิปไปดูแล้วแต่เห็นฝนมัน
จึงการเสด็จสู่ระยะรับคำสั่งไปแล้วจึงขึ้นความบังเกิดจึงเป็นธรรมดา
ฝนมันเลนๆก็เลยไม่
เอเตนะสัจวัจเจนะด้วยการกล่าวคำสัตย์
ไม่ออกมาถ้าออกมาแล้วเดี๋ยว อ่าแม่กระต้อยแม่ชวลาแม่กระต้อยเขา
โหตุสตา สดีจงบังเกิดมีแก่พระเจ้า
เขาจะ มอง
ตลอดกาลทุกเมื่อ
ฉุนๆอีกว่า
ภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพ
ไม่ได้ฟังเลย เดี๋ยวถ้าเป็นอะไรไปแล้วเขาอยู่คนเดียวมันจะลำบาก เพราะว่า
รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพ
ที่เนี่ย เวลาฝนฟ้าคะนองเนี่ยมันน่ากลัวเหมือนกัน น่ากลัวเหมือนกัน แต่สำหรับแบกกระต้อยนะ แต่สำหรับผมไม่น่ากลัว ผมถือว่าถ้าฝนฟ้าคะนองเนี่ย
ธัมมานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวันตุสัพมังคลัง
ที่นี่มันไม่เคยมีคน มีฟ้าผ่าแต่มันก็มีเหมือนกันแหละ ฟ้าลงมา
รักขันตุสัพพเทวตาสัพ
จนกิ่งไม้หัก แต่เดี๋ยวนี้
พสังฆานุ
กิ่งไม้มันไม่ค่อยมีแล้ว
ภาเวนัสตาโสติ
นะครับ กิ่งไม้มันไม่ค่อยมีแล้ว
ภวันตุเต
เราก็เลย
ขอมงคล
เอาเอามา
นี้ขอเทวดาทั้งปวงจงคุ้มครอง
แต่ว่าถ้าเขาพูดแล้วเราไม่ฟังเนี่ย
ด้วยอานุภาพของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
มันมันจะเกิดปัญหาเราก็ฟังซะหน่อย
ขอความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าตลอดกาล
นะครับฟังซะหน่อย อ่า ก็ก็ดูนะครับ นี่ดูนะครับ ตอนนี้ฝนตกแล้วชาวบ้านก็เริ่มอะไร เริ่มไถไถ ไถนาเตรียมจะหว่านข้าวแล้ว แต่ที่ที่ตรงเนี้ยที่ตรงที่ ที่ตรงที่ที่ผมนั่งเนี่ยคือที่ผมเนี่ย เขายังจะไม่หว่าน เขายังจะไม่หว่านข้าวเขาเขาจะต้องปล่อยให้มัน อ่าฝนมันตกเยอะก่อน เพราะเมื่อปีที่แล้วเนี่ย เนี่ยเขาเขาเขาหว่านเดือนพฤษภาเนี่ยพอหว่านเสร็จฝนตกพูด พอฝนตกเสร็จ มันก็มันก็เว้นระยะช่วงไปช่วงหนึ่งพอเว้นระยะไปช่วงหนึ่งปุ๊บเนี่ย ปรากฏว่า อ่า ตกมาอีกทีหนึ่งหญ้ามันขึ้นคลุมต้นข้าว พอหญ้าขึ้นคลุมต้นข้าวปุ๊บ โอ้ยผมก็บอกโอ้ยไม่ได้กินละเพราะว่า หญ้ามันขึ้นคลุมต้นข้าวแล้วหญ้ามันสูงกว่าต้น สูงกว่าข้าวเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้กิน ตอนนี้เมื่อปีที่แล้วก็เลยต้องไถทิ้งหมด ต้นข้าวนั่นต้องไถทิ้งหมดแล้วก็ ไปถึงเดือนสิงหากันยาไปถึงเดือนสิงหาไปถึงเดือนสิงหาจึง จึงไถใหม่ พอฝนตกมาจึงไถใหม่ไถเสร็จแล้วก็ ทำเชือกแล้วก็ ดำตอนนี้ใช้วิธีดำพอใช้วิธีดำปุ๊บเนี่ย อ่ามันก็ได้มันก็เป็นผลสำเร็จเลยเพราะว่า เวลาเราดำเนี่ย ต้นหญ้าที่มันเราไถกลบไปแล้วเนี่ยมันมันก็ตายกว่ามันจะงอกขึ้นได้เนี่ย ข้าวที่เราเราเอามาดำเนี่ยมันโตแล้วมันก็จะรัดตัวเจริญงอกงามแล้ว ไอ้หญ้ามันก็ขึ้นไม่ทันหญ้าขึ้นไม่ทันก็จะเป็นข้าวที่ จะเป็นข้าวที่ได้มรรคได้ผลนะครับจะเป็นข้าวที่ได้มรรคได้ผลเพราะนั้นปีนี้ เราเรา เรา คิดว่า คนที่เข้ามาทำเนี่ยเขาคงจะ เขาคงจะ ไม่ทำเร็ว แต่ปีที่แล้วเพราะว่าเขาเสียเขาเสียค่า หนึ่งค่าไถรอบแรกค่าค่าปั่นรอบแรก ค่า ค่าปุ๋ยให้ค่าปุ๋ยรอบแรก อ่าแล้วก็รวมทั้ง อ่าค่า ค่าอะไรอ่ะค่า ค่าหว่านรอบแรก เป็นแล้วเสร็จแล้วศูนย์เปล่าไปศูนย์เลย เขาก็เลยปีนี้เขาก็เลยกล่าวว่า อ่าเขาจะทำทีเดียวนะครับพอถึงเวลาปุ๊บก็ไถเสร็จ เอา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 พวกหญ้าพวกอะไรเนี่ย ทำมาเป็นปุ๋ยเสร็จแล้วก็ปั่นปั่นเสร็จแล้วก็เอาเอาข้าวกล้ามาดำ นะครับมาดำเลย นะครับมาดำเลยมันก็จะได้ได้ประโยชน์มากกว่าได้มรรคได้ผลมากกว่านะครับก็คิดว่าจะทำอย่างนั้น นะครับคิดว่าจะทำอย่างนั้น ก็ก็ ลงทุน ลงทุนมากหน่อยแต่ลงทุนทีเดียว ถ้าลงทุน อ่า ลงทุนมากหน่อยแต่ลงทุนทีเดียวแต่ ถ้าลงทุน ลงทุน สองครั้งเนี่ยมันมากกว่ามันมากกว่าลงทุน ทีเดียวนะครับมันมากกว่า แต่พอพอถ้าลงทุนดำทีทีเดียวแล้วเนี่ยมันจะได้มรรคได้ผล ก็ สรุปแล้วก็คือ ใช้เงินลงทุนน้อยกว่านะครับก็คลิปนี้ก็ขอ อ่าจบแค่นี้นะครับ อ่า เอ่อ ก่อนจากกันก็ขอฝากช่อง ค้ำคูณ หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าสี่ Thawin ไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด กระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้ เวลาผมเข้าไปแล้วจะได้มีการเตือนกันว่ามาแล้วนะครับสวัสดีครับ